สวัสดีครับวันนี้ Tatarr พาเที่ยวมาอยู่ตรงท่าน้ำนนท์นะครับกำลังจะรอสายสามนะครับ เดี๋ยวจะไปวัดสังฆทานกันนะครับ เดี๋ยวรอรถสองแถวนะฮะสายสามนะครับ เราไปกันเลยนะครับ มาแล้วครับสายสาม วัดสังฆทาน สวัสดีครับวันนี้ Tatarr พาเที่ยวมาถึงวัดสังฆทานแล้วนะครับเมื่อกี้ นั่งรถสองแถวมานะครับถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูข้างในกันเลยนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับวัดสังฆทานนี่จะอยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับอยู่ใกล้ๆท่าน้ำนนท์นะครับก็ไม่ใกล้เท่าไหร่หรอกก็ขับมาใกล้อยู่ <laughs> ไปกันเลยครับ วันนี้ก็ฝนตกนะครับที่ที่นี่ฝนตกนะครับ ก็จะชื้นๆหน่อย แต่วันนี้จะเป็นวัดที่อยู่ อยู่ในเหมือนในป่านะครับเหมือนป่าก็จะ ร่มเย็นหน่อยชุ่มชื้นร่มเย็นหน่อย เดี๋ยวเข้ากันไปเลยนะครับ ดูบรรยากาศชุ่มฉ่ำดีนะครับวันนี้ ฝนตกด้วย เดี๋ยวซื้อดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้พระก่อนนะครับ
การปฏิบัติก็อยากให้เราดูที่กาย
พ่อหนูไม่อยากไหว้
ตอนนี้กายของเราก็จะมีลมหายใจ
อันนี้ชุดเท่าไหร่ครับ
ทำความสังเกต
ยี่สิบบาท
ดูที่
อันไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ขึ้นขึ้นลง ความรู้สึกสภาวะที่มันเกิด เย็นเย็นที่ที่กาย มันจะตึงๆรู้สึก เจ็บปวดเมื่อยใน กายเราก็ทำความรู้สึก ก็คือดูสภาวะที่มันเกิดขึ้นกับกายของเรานั่นเอง อะไรเกิดขึ้นเราก็ทำความรู้สึก ดังนั้นจิตใจเรา
เดี๋ยวขึ้นไหว้ข้างบนกันนะครับ
ถ้าเรารู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้น ยังวิ่งไม่ได้นะ จะเกิด ชอบไม่ชอบ วิ่งไม่ได้นะ รู้สึกมันก็ เกิดใจเราบ้าง
คนนั่งสมาธิเต็มเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวจะขอนั่งสมาธิบ้าง ตรงนี้มีพระบรมสารีริกธาตุเยอะมากเลย นี่นะ พี่พี่ชื่ออะไรครับ
ประเทืองใส่ละหมาด
พี่ประเทืองมาจากที่ไหนครับ
อ๋อบางเลนนครปฐมค่ะ
อยู่นครปฐมบางเลนใช่ไหมครับ แล้วแล้ววันนี้ได้ได้ข่าวว่ายังไงถึงได้มาครับ
อ๋อพอดีฟังวิทยุค่ะแล้วค่ะก็เลยติดต่อกับหลวงพี่บุญส่งอยู่ประจำเพราะพี่บุญส่งเขาเป็นคนที่วิทยุอยู่
อืม อ๋อ อ๋อเขามีมีหล่อพระใช่ไหมครับ
ค่ะมีมีมีแม่แม่บุญเรือนวันนี้ค่ะ
มีอะไรมาทำบุญ
แต่วัน อ๋อเอาอาหารหวานข้าวแล้วก็มาทำบุญกับหลวงแม่แม่บุญเรือน
อ๋อ แล้วที่ว่าหล่อนี่เอาอะไรมาหล่อครับ
อ๋อทองคำค่ะ
ทองคำใช่ไหมครับอ๋อ
ทองคำ
ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ ด้านในนะครับที่ว่า สาธุชนนะครับมา กราบไหว้นะครับ พระบรมสารีริกธาตุนะครับเนี่ยครับที่เรียงกันอยู่เนี่ยครับ ที่เรียงกันอยู่เนี่ย เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ของวัดสังฆทาน วัดนี้เข้ามารู้สึกร่มเย็นนะครับเพราะว่า อยู่ในป่านะฮะ <laughs> วัดนี้เหมือนเหมือนอยู่ในป่าเลยนะครับร่มเย็นดี เดี๋ยวจะถ่ายภาพประธานให้ดูนะครับ ด้านนอกของตรงนี้จะเป็นทำรูปดอกบัวนะครับ ก็จะมีนั่งสมาธิด้วยนะครับแถวนี้
ามิ กราบ
อนุโมทนาสาธุค่ะขอเชิญนะคะ ประเทศศรีลังกานะคะกำลังประสบปัญหานะคะขาดแคลนอย่างหนักถึงขั้นวิกฤต
ปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
อนุโมทนาสาธุค่ะ
ทานน้ำใจสู้ศรีลังกา
สังฆังนะมา
ขอเชิญนะคะ
มิ
ประเทศศรีลังกานะคะ
กราบ
หลวงพ่อจะนำไปวันที่เก้าพฤศจิกายนนี้นะคะ เพื่อนำไป
อาราธนาศีลห้านะครับสำหรับเนคขมะท่านมีศีลแปดอยู่แล้วไม่ต้องรับเพียงแค่ประนมเอาไว้เชิญทุกท่านนั่งประเภทตัว
มันมันมันใส่เท้าค่ะ
อันนี้เอาไปทำอะไรคุณยาย อันนี้เอาไปทำอะไรครับ
วันนี้วันครบรอบมรณกรรมคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติม
อืม
คุณแม่บุญเรือนนี่เป็น ฆราวาส
ครับ
แต่ถือศีลแปดเขาเรียกว่านุ่งดำใส่ขาว อยู่ที่
อืม
ท่านอยู่วัดอยู่บ้าน
ครับ
ปฏิบัติธรรม เป็นพระธาตุ กระดูกเป็นพระธาตุแล้วก็เป็นผู้หญิง
อ๋อ ครับ
เป็นผู้หญิง
อืม
นะคะเราทำทุกปีเพราะว่าระลึก ถึง
อืม
คุณคุณธรรมของท่าน
อืม
แล้วท่านก็เป็นพระอรหันต์
ครับผม
ด้วย เราก็ปีหนึ่งก็ทำครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
หนึ่งถึงเจ็ดเนี่ย คือคือช่วงที่เราจะทำให้ท่าน วันนี้เป็นวันที่สี่ก็คือวันอาทิตย์เราทำงานตรงนี้ปีละครั้ง
อืม
วัดสังฆทานจะทำปีละครั้งเพราะมันมีรูปปั้นท่านด้วย
ครับผม อืม
ทุกคนจะรู้จักคือหลวงพ่อสนอง ท่านบอกเราเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วบอกว่า ให้ทำนะ ผู้หญิงจะได้มีที่พึ่ง
อ๋อ
นุ่งดำใส่ขาวปฏิบัติปฏิบัติธรรมที่บ้าน ก็เป็นพระธาตุได้
ครับ
นะคะ
แล้วผลไม้นี่เอาไปทำอะไรหลังจากที่นี่แล้ว
นะที่นี่ แล้วคน นี่ก็คือญาติโยมที่เป็น ลูกศิษย์หรือว่าเป็นญาติโกโหติกาชาติไหนๆก็ตามนะคะก็ ท่านมีบุญญาฤทธิ์นะท่านมีบุญญาฤทธิ์ ก็จะอธิษฐานว่าลูกลูกลูกหลานหลานทั้งหลาย ที่ที่เป็นญาติของท่านมากี่ชาติก็จะซื้อมาแล้วก็มาวางไว้
อืมมาวางไว้
นะคะเออมาวางเสกเราจะสวดมนต์ตอนเที่ยง
อืม
เดี๋ยวยังมีอีกแล้วก็เราเสร็จแล้วก็จะมีคนแล้วพอเสร็จมนต์ตอนเที่ยงเสร็จแล้วก็จะแจกเป็นทาน
อ๋อ
ถ้าเป็นของแห้งก็จะเอาให้ทางวัดไปแจกที่อื่น
ครับ
แต่ถ้าเป็นของสดพวกนี้ แจกวันนั้น
อืม
นะคะ
ขอบคุณมากครับ
นะ นี่ทำไมรู้ว่าดิฉันเป็นเป็นแม่เรา
<laughs> ไม่รู้เห็นรู้ตรงนี้ก็เลยถามถาม
ดวงใจ
ครับผมขอบคุณมากครับ อืม
อามะพันเต
นะคะปัจจัยขึ้นเรือได้นะคะเชิญนะคะ
อธิษฐานจิตให้ดีนะคะสุขภาพแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยนะคะ
ปาณาติปาตา
เชิญร่วมบุญกันนะคะเชิญค่ะ
ทำบุญแม่แม่บุญเรือน
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ค่ะครบรอบแม่บุญเรือนค่ะเชิญปัจจัยขึ้นเรือได้นะคะ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิสุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วางตรงนี้พอแล้วนะเพราะว่าเนี่ย
แต่มันนิ่มใช่ไหมพี่วันบอกมาดี หมดแล้วไฟดับแล้ว
<laughs> โปรโมทวัด เดี๋ยวโควิดหมดแล้วก็มา
เราดับแล้ว
ตอนนี้ก็ยังเงียบๆอยู่ใช่ไหมยังไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ไหม
เลิกแล้ว
<laughs>
น้ำจิ้มมะนาว
น้ำมะพร้าว
อร่อย ใส่มาแล้วไม่ใช่เหรอ น้ำจิ้มมะนาวมีแถมให้ ผักสดๆจ้าผักสดๆจ้า
ยี่สิบบาททั้งหมดเลยใช่ไหมครับ โอ้นี่ซื้อมาตั้งหลายปีนะยังยังมีอยู่เนาะนานแล้วนะผมซื้อตั้งนานแล้วตั้งแต่ยังยังไม่โควิดน่ะ เออใช่ใช่เคยซื้ออยู่ ซื้อซื้อมาตั้งแต่สมัยก่อนโควิดเองอ่ะ ผมยังว่ายังยังยังอยู่เหมือนเดิมยังยังงงอยู่ว่าทำไมอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้ไปไหนเลย เอาช่วยหนุนก่อนสักสองอัน อุดหนุนหน่อย มาทะเลก็เจอร้านนี้แหละ <laughs> ขอบคุณครับ
อร่อยนะมาซื้อใหม่นะคะ
ซื้อซื้อไปตั้งแต่สมัยโน้นอ่ะตั้งแต่แต่จำยายไม่ได้หรอกแต่จำอันเนี้ยได้ <laughs> มันเป็นม้วนๆอ่ะนะ จำได้ซื้อนานละ เออยายสวยจำยายไม่ได้เลย <laughs> ยายสวยจนจำไม่ได้เลย เออ ได้ขนมชั้น ซื้อตั้งแต่ป้าเขาเขาบอกขายมาสิบห้าปีแล้ว มาตอนนี้ยังเจออยู่เลย
วันนี้จะมีการ ทำบุญ
กินน้ำมะพร้าวสดสด สดสดๆจากต้น ขออนุญาตใช้มือนะครับ ขออนุญาตใช้มือ อร่อย นี่ก็จะเป็นขนมชั้น เคยซื้อตั้งแต่สมัยนานตั้งนานแล้วก่อนก่อนโควิด ขนมชั้นเขาทำน่ารักดี ป้าเขาบอกทำมาขายมาสิบห้าปีแล้ว เอาไปฝากคนที่บ้าน
ริกธาตุนะคะในโอกาสนี้ก็เรียนเชิญ
ไปให้พี่น้องชาวศรีลังกานะคะส่งถึงมือนะคะ
ไปรับที่หน้างานได้นะคะหลวงพ่อจะ
อนุโมทนา
มีหลายท่านสอบถามว่า
หลวงพ่อไปแล้วนะคะ รอบหนึ่งนี่เป็นรอบที่สองนะคะ
งานจะจัดถึงวันไหนนะคะระบุในหน้าเพจ Facebook
พี่น้องชาวศรีลังกากำลังประสบปัญหานะคะขาดแคลนอย่างหนัก
วัดสังฆทานหลวงพ่อสนองกตปุญโญ นะคะถึงวันที่หกพฤศจิกายนนี้
ถึงขั้นวิกฤตนะคะ
ก็เปิดโอกาสให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมนะคะรวมถึง
ประเทศศรีลังกานะคะประชาชนเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นับถือศาสนาพุทธ เวลานี้นะคะกำลัง
การเปิดรับบริจาคช่วยเหลือพี่น้องชาวศรีลังกานะคะใน
ประสบกับปัญหานะคะไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้
การส่งความช่วยเหลือมอบความห่วงใยให้กับพี่น้องชาวศรีลังกา
ข้าวไม่มีนะคะ หลวงพ่อเมตตานะคะไปมาแล้วหนึ่งรอบหลวงพ่อจะไปนี่เป็นรอบที่สองเก้าพฤศจิกายนนี้นะคะ
ที่เขามีความทุกข์ยากลำบากนะคะหลายท่านอาจจะ
ทุกท่านมีส่วนร่วมได้สร้างมหากุศลนะคะ
มีความทุกข์ยากลำบากเหมือนกันเนาะแต่
ประเทศศรีลังกานะคะ
เหตุปัจจัยต่างๆที่เราได้ช่วยเหลือผู้อื่นไว้ไม่ได้หนีหายไปไหนนะคะยังคงเป็น
เป็นชาวพุทธเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพี่น้องชาวศรีลังกานะคะกำลังประสบ
กะละมังฉันไปไหน
ผล
ปัญหา
กะละมังกะละมังกะละมัง
สะท้อนย้อนกลับมายังตัวท่านนะคะ ในวันเสาร์ก็จะมีท่านเจ้าภาพ หลักนะคะที่ ถวายปัจจัยร่วมบุญแล้วก็ถวายแด่องค์แสดงธรรม รวมถึงการถวายพระไตรเทธรรม แด่องค์สวดพระพิธรรมนะคะ
จะมีบวช
ถามว่ามูลค่าปัจจัยเราอาจจะรวมเป็นหมู่เป็นคณะก็ได้นะคะห้าร้อยบาท
เนคขมมะด้วยนะครับ วัดนี้
มาเป็นตัวแทนในการถวายพระไตรและไทยธรรมก็ได้ ในโอกาสนี้สำหรับในวันเสาร์ หน้านะคะวันเสาร์ที่ สิบ กันยายนได้รับเมตตาจากพระครูโอภาสวุฒิกรหลวงพ่อโสพลโอภาโสวัดบึงรัตติวัน พระนครศรีอยุธยาเมตตาแสดงธรรม ประมาณหลังจากสวดพระอภิธรรม ตอนหนึ่ง เป็นบัวแล้งน้ำไม่เคยให้ทานเลยไม่เคยช่วยใครเลยนะคะไม่เคยเป็นผู้ที่ให้มาก่อน
ขออนุโมทนาสาธุกับโรงทานนะครับ โรงทานชาน้ำเย็นนะครับน้ำดื่ม
เราก็ต้อง เนาะที่เขาเรียกว่าอดอยากปากแห้งอ่ะเออ
โมทนาสาธุให้
เด็กบางคนเนี่ยเกิดมา
ท่านผู้ใจบุญนะครับได้บุญเยอะๆนะครับที่มาทำ
จะบอกว่าเขาทำของเขามาดีมาเกิดมาก็อยู่ในพระศาสนาเป็นสัมมาทิฏฐิ
โรงทานวันนี้นะครับน้ำดื่มนะครับ
มีคุณพ่อคุณแม่ที่ น้อมนำนะคะชักชวนให้มาทำความดีพ่อแม่เป็นปฐมเหตุเบื้องต้นนะคะเป็นครูคนแรกของบุตรเป็นเทวดาเป็นพรหมแล้วถ้าจะอบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดีเนี่ยเราก็ต้องใช้บารมีครูบาอาจารย์นะคะบางทีลูกบางคนเนี่ย
ก็จะไม่ค่อยหวานมาก
เขามาจากภาวะที่ไม่ธรรมดาเนาะมาจากอะไรชั้น
ไม่ค่อยหวานมากนะครับเพราะว่า ก็กลัวโควิดด้วยกลัว
เทวดามาเกิดอะไร
กลัวเบาหวานด้วย
เป็นลูกที่มาจากอะไรอย่างอื่นก็มีนะคะที่เขา ทำอะไรที่อาจจะเป็นสิ่ง
มีเบีย มีบวชเนคขมมะปฏิบัติด้วยนะครับพระสังฆทาน อันนี้เป็นที่รับสมัคร บวช เนคขมมะนะครับจะอยู่ตรงใกล้ๆกับ ศาลาไม้สักนะครับสวยๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูศาลาไม้สักกันเลยนะครับด้านใน อันนี้เป็นศิลปะของ ไม่แน่ใจว่าเหนือหรือเปล่านะครับ เหนือผสมกลางหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นะครับ โอ้ เหมือนเข้ามาใน ตรงไหนดี เหมือนเข้ามาใน ในภาคเหนือ <laughs> ฝั่งนี้ก็สวย ฝั่งนี้สวยมาก นี่ครับศาลา ศาลาเป็นศาลาไม้สักปราสาทจตุรมุข พระพุทธภูมิ อันนี้เป็นชื่อนะครับ สวยมากครับ ถ้าใครยังมาดูปราสาทสวยๆมาดูตรงนี้นะครับ ปราสาทเป็นไม้สักนะครับ ปราสาทตรงนี้เป็นไม้สักนี่ฝั่งนี้ก็มีครับฝั่งนี้ นะครับ อันนี้กำลังบูรณะซ่อมแซมอยู่นะครับ มีช้าง ช้างเขียว เดี๋ยวจะเข้าไปข้างในดูนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างด้านใน ต้องถอดรองเท้าก่อนนะ
ซึ่ง
ขอเชิญกราบ
หลายท่านนะคะได้มีโอกาส
พระพุทธรูปหยกขาว
ทราบประวัติของคุณแม่นะคะที่ ทาง หลวงพ่อปฏินะคะหลวงพ่อสามารถสมาธิโตท่านก็เมตตาเป็นประธานให้การ
ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มขึ้นบน
สองอย่างนะคะปีนี้ก็ได้รับเมตตาจาก
บ้านทรงไทย
หลวงพ่อพระจันทร์โตนะคะพระองค์ก็เมตตา เป็นตัวแทนในคณะสงฆ์นะคะก็เป็นการจัดหามา ในการพระป่าในการถวายพระป่าถวายสังฆทาน
อันนี้เป็น
ก็เป็นโอกาสนะคะที่ทุกท่านสามารถทำได้ได้ปัจจัยในการจากที่หนึ่ง
ทรงไทยไม้สักนะครับ สวยงามมาก
ตรงโอลีนะคะ
เสาทุกต้นจะ
เจ้าที่ก็ก็
แกะสลักหมดเลยนะครับ
โอกาสให้ทุกท่านนั่งนะคะ
เสาทุกต้นเดี๋ยวพาเดินดูเรื่อยๆ
คุณแม่คงเชิญถ้าท่าน ดำรง
เป็น
ท่านขันนะคะคุณแม่
ทรงไทยไม้สักนะครับ
ท่านก็จะมีอายุ
จะเรียกอะไรศาลาหรือเปล่าศาลาทรงไทยไม้สัก
ประมาณ ร้อยยี่สิบสองปีนะคะถ้าคุณแม่อยู่นะคะได้จากไปด้วยวัย
เนี่ยครับ เสาทุกต้นจะแกะสลักหมดเลยนะครับ
ประมาณหกสิบปีนะคะคุณแม่เรือเป็นเติมท่านก็
แกะสลักเป็นปราสาทหินเป็น
สร้างประโยชน์ เป็นฐาปานานะคะในการชักชวน
ต้นไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ลูกศิษย์ให้ทำความดีและก็มีความรู้ของการนวดการ รักษาโดยใช้การอธิษฐานจิตนะคะในการบริจาคช่วยเหลือ คนที่เขามีความ เจ็บป่วยไข้นะคะด้วยนะคะ แล้วก็มีโครงอภิญญา ที่ต้องแก้นะคะในการบริจาค การงานที่ เราว่าไข้ หลายท่านก็ได้มีโอกาสในภาชนะนะคะที่ มีลูกของคุณแม่ก็
หลวงพ่อสนองกตบุญโญนะครับตรงนี้
ที่สามารถจะอ้างได้อีกคนนะคะที่ทำในนี้ว่าหลวงพ่อคงอยู่นะคะเราก็สร้าง
เจ้าวาดวัด องค์กรนะครับ
ผู้ที่เขาได้ผล
เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงตรงนี้กันนะครับ
เหมือนกับ ความ
มีสิงโตสวยมาก
เจ็บป่วยไข้คือเรื่องของสติปัญญาการบำบัดนะคะบางทีใจของเราเนี่ย
ศาลาทรงไทย
เนื่องจากใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานถ้าจิตเราอ่อนแอหรือว่าไม่เคย ที่จะ สวดมนต์ภาวนารักษาศีลนะคะกำลัง ของ บารมีของเราอาจจะอ่อนกำลังลงทำให้บารมีนี้อาจจะเป็นเทวดานะคะที่เป็น
เรามาดูศิลปะ แกะสลัก
วิชาต่างๆมาแอบแฝงแล้วก็หรือว่าลุกลามทำลายเราได้นะคะแต่ถ้า
แกะสลักสถานที่สำคัญต่างๆ
มีจิตที่เป็นธรรมมีศีลที่บริสุทธิ์อย่างที่ครูบาอาจารย์ท่าน
เสานี้ก็จะเป็น
อบรมสั่งสอนให้เราได้สร้าง
แกะสลักบุโรพุทโธนะครับเนี่ย
ลงมาแล้ว อันนี้ก็เป็นที่ดีนะคะ
บุโรพุทโธของ
ก็หลายท่านอาจจะไม่ทราบว่านี่เป็น
อินโดนีเซียนะครับ
เบื้องหลังนิดนึง สำหรับช่วงนี้นะคะสถานการณ์โรคภัยที่มาเบียดเบียนโรค เขาก็ก็ครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าประเทศอื่น ที่จะเกิดขึ้นง่ายๆนะ
เสาทุกต้นก็จะแกะสลักหมดแล้วนะครับ
ก็เดี๋ยวจะมีการบิดเบือนด้วยนะคะบิดเบือนด้วยกายวาจาใจ
นี่เป็นนางยักษ์
ที่เป็น
ผีเสือ
เรื่องของ อะไรที่เราก็ ทำสิ่งที่มีความอะไร แต่ที่ท่านแข็งแรงมีแรงข้อก็ดีนะคะหรือว่าเป็น วิธี ของพระมหา
ต้นนี้มันเป็นเป็นต้นไม้ทั้งต้นเลยนะครับ แกะสลักเป็นรูปต่างๆ
ให้ยาสบายนะคะเรื่องราวอะไรอย่างเช่นไม้นะคะที่เปิดห้อง
นี่จะเป็นหลวงพ่อหยกขาวนะครับ ต้นไม้ทั้งต้นเลยนะครับต้นใหญ่มาก บรรยากาศดีมากเลยท่านผู้ชม วัดนี้เป็นวัดที่อยู่ในป่านะครับ ก็จะมี ให้อาหารปลาด้วยนะครับตรงนี้ นี่ก็จะเป็นศาลาไม้สัก ถ้าใครมาอย่าลืมมาแวะตรงนี้นะครับ ด้านเนี้ยครับ สวยงามมาก เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูบนศาลา <coughs> ศาลาตรงน้ำเนี่ยนะครับ ตรงสระน้ำเนี่ยครับ น่าจะเข้าได้นะ เขาบอกว่าเปิด เปิดแล้วปิดด้วยค่ะ ขึ้นมาดูกัน ดูเสาแต่ละต้นเนี่ยฮะ ศิลปะเป็นเหมือน เหมือนจีนนะฮะอันเนี้ยดอกบัวเนี่ยเหมือนดอกบัวจีน นี่เป็นศาลาไม้นะครับที่พาขึ้นมาดู เหมือนไม่ค่อยมีคนขึ้นมาเลย เดี๋ยวขึ้นไปชั้นบนสุดเลยดีกว่า ชั้นบนสุด โอ้ นี่ไง จริงๆไม่ต้องถอดรองเท้าก็ได้เพราะว่า <laughs> สกปรกอยู่ เดี๋ยวไปดูตรงหน้าต่าง เนี่ยมองแล้วหน้าต่าง เหมือนสร้างยังไม่เสร็จนะครับแต่ว่าด้านนอกเสร็จแล้ว อันนี้เป็นไม้นะครับท่านผู้ชม เนี่ยเป็นไม้นะ ตอนนั้นนึกว่ากระเบื้อง จัดบนแล้วเป็นไม้ ตรงหลังคาเนี่ยเป็นไม้ เนี่ยครับที่เห็นอยู่เนี่ย เป็นไม้นะครับ น่าจะเป็นไม้สักนะเพราะว่ามันเป็นศาลาไม้สัก เนี่ยทุกวันนี้เป็นไม้หมดเลย เป็นไม้เอามาต่อต่อกัน เป็นเหมือนเกล็ดปลานะครับ
ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว อาจจะรอคอยนะคะบุญกุศลเราอยู่ก็เรียนเชิญได้นะคะ ในวันพุธก็มีให้นะคะเขียนชื่อผู้วายชนอุทิศบุญให้ญาติที่ล่วงลับดับไปแล้ว ส่วนท่านใดที่นะคะจะมอบปัจจัยด้วยนะ พ่อแม่มาวัด โกรธไหมอ้าวอาจจะมีโกรธบ้างแต่น้อยกว่าเมื่อก่อนนะ
น้องแมวทำอะไรน้องแมว
เมื่อก่อนเมื่อก่อนที่แตกไปแล้วโอ้โหโกรธแล้วน่ากลัวอะไรเงี้ยนะคะพอมาได้ปฏิบัติธรรมลูกเขาก็เห็นนะคะลูกหลานก็เห็นเออ
น้องแมวอย่าบอกนะว่าหวยจะออก ที่รถคันนี้
คนเข้าวัดก็น่าศรัทธาน่านับถือเนาะเรามาปฏิบัติธรรมแล้วก็มีความเมตตามากขึ้นนะคะบ่นน้อยลง มีความรักและเมตตามากขึ้นเออเนี่ย